ບ້ານ Padubdin ເອີ້ນວ່າເຫັດປ່າ
เห็ดป่าบ่ครับ
ເຫັດກັບຜັກຫວານນີ້ແກງໃສ່ກັນເລີຍບໍ່
ค่ะ แกงใส่กันเลยค่ะ แซ่บมากค่ะ
ອັນນີ້ມັນໂຕອີຫຍັງ
แม่นางจักจั่น
อ๋อ แมงจักจั่นຫັ້ນບໍ່ ນ້ຳจิ้มແຊບເລີຍ ແມ່ນແຊບແຫຼະ ຖືກບໍ່ ຖືກແລ້ວ ໂອ້ ຂ້າມມາໄທຕ້ອງປ່ຽນເງິນບາດ ແລ້ວມັນໃຊ້ຈຳນວນເງິນກີບຫຼາຍເດ້
ດຽວນີ້ເງິນລາວສູງຂຶ້ນຫຼືຕ່ຳລົງ ຕ່ຳລົງ
ຕ່ຳລົງ ເງິນອ່ອນຄ່າ ແຕ່ກີ້ກໍມີຄົນລາວມາຊື້ນຳຕະຫຼອດແມ່ນບໍ່
ຕະກີ້ຢູ່ຕະຫຼາດເກົ່ານັ້ນມີ ຕະຫຼາດເກົ່າເຮົາມີ ມີມາເລື້ອຍ
ໂດຍ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຫັ້ນ Padubdin ຢູ່ກັບແມ່ຂອງອອນທົວ ແລ້ວກໍ ໄອເຕີເລາະເຊາະແຊບນະ
นั่นละ ครับ
ເຮົາมาที่โรบินสัน อยู่ที่มุกดาหาร
นั่นแหละ
จังหวัดมุกดาหารประเทศไทยนะ มื้อนี้หั่นเป็นมื้อมงคลก็ว่าแม่นเนาะ เพราะว่าถึงว่าเราจะได้จ่ายเงิน แต่ว่าหวังว่าสิ่งที่อยู่ในมือของ Padubdin ตอนนี้หั่นเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นวิดีโอ ได้เห็นผลงานของ Padubdin จากช่อง Padubdin เนาะ Padubdin ได้มาซื้อ iPad Pro รุ่นใหม่ล่าสุดเนาะทุกคน รุ่นใหม่ล่าสุดราคาเท่าไหร่นะ
เมื่อกี้ก็บ่รู้แล้วราคาที่ว่าเราซื้อรวมๆทุกอย่างนี่สามสี่ชิ้นทั้งหมดเลย40,000 บาทครับ นี่มีสามชิ้นตัวนี้40,000 บาทนี่ อันนี้ก็อยู่ที่3999บ่
น่าจะประมาณนั้น
390 บ่นี่อันนี้ก็อยู่ที่2,000นะ
2,000 กว่าบาท
แล้ววันนี้ไล่เบิ่งมาจาก40,000ลบออก2,000จะเหลือ38,000 ใช่ไหมแล้วก็ลบออกอีกนี่ประมาณ37,000 กว่าๆ
เด้อ ประมาณ 37,000 กว่า
นี่แหละ
ได้มาเรียบร้อย
ครับแม่นอันนี้คือถือว่าเป็น ก้าวเริ่มต้นในการ หาเงินสร้างรายได้ผ่านโซเชียลออนไลน์ของ Padubdin ครับคือซื้อมานี่เพื่อที่จะให้งานเราทำงานสะดวกขึ้นแล้วก็ มีความ โปรอาชีพมากขึ้นครับ
ความจริงเงินที่ Padubdin ได้มาซื้อเนี่ยก็เป็นเงินจาก การสนับสนุนของผู้ชมหรือว่าผู้เบิงจากช่อง YouTube ของ
แม่นแล้วครับ
Padubdin แล้วก็ช่องแล้วก็จากเพจ Padubdin ทัวร์ลาวเนาะก็ Padubdin ก็สะสมเงินที่ทุกคนเบิ่งวิดีโอเนาะแล้วก็เราก็สร้างรายได้จากวิดีโอแล้วก็ได้มาซื้อเครื่องอันนี้ก็หวังว่าเครื่องนี้จะเอาไปช่วยในการตัดต่อเนาะแล้วก็ในการ ตั้งค่าอย่างต่างๆในการเอาวิดีโอลง
แม่นแล้วครับ
ช่อง YouTube หั้นน่ะเนาะ
คือหมายความว่าต่อไปนี้ประดับดินนี่จะใช้ iPad ล่ะในการทำ production หรือว่าตัดต่อคลิปครับพี่น้องครับเก่งแฮงครับผมนี่ยอมเลยเด้ผมเนี่ยต้องผ่านโน้ตบุ๊กนะ อันนี้ใช้ iPhone ใช้ iPhone แล้วก็ iPad ร่วมกันนะครับเก่งแฮงครับ
เพราะว่า Padubdin จะต้องเดินทางหลายคนอาจจะรู้เนาะว่า Padubdin เฮ็ดวิดีโอสายเที่ยวแล้วก็ค่อนข้างจะลุยเนาะบางครั้งเขาก็จะขี่รถจักรไป หลายๆแห่งอะนะในการเดินทางท่าน Padubdin จะใช้ iPad หรือใช้ iPhone ในการเดินทางมันจะสะดวกสบายเนาะถ้ากระจายแล้วเป็นที่เรียบร้อยละอยู่ที่โรบินสันมุกดาหารเนาะ ก็
อันนี้ชื่อร้าน สตูดิโอ7
เลย ກໍດຽວຕໍ່ໄປເຮົາຈະໄປເລາະຕະຫຼາດບໍ່
แม่นละเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดแลงที่จังหวัดมุกดาหารครับ
ได้ เลยก็ไปติดตามบรรยากาศกันอยู่ที่ตลาดแลงนะ
ครับ
หลังจากพวกเราออกจากโรบินสันมาเนาะทุกคนตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่ตลาดประจำจังหวัดมุกดาหาร เป็นตลาดใหญ่ว่าซะชื่อว่าตลาด
ตลาดพรเพชร
พรเพชรแถวนี้น่าจะเป็นบริเวณแถวๆในเมืองเลยเนาะ
นั่นแหละใกล้ๆศูนย์ราชการ
อ๋อ
นี่ถนนโต้รุ่งบ่
รถจักรป่ะ
รู้จัก
อ๋ออันนี้เป็นตลาด
ตลาดราตรีมันจะเป็น
สตรี
night market มันจะเป็น street food นั่นแหละ
อ๋อบอนที่ว่าเราอาจจะมาย่างกันป่ะ
เราจะไปย่างอยู่ริมโขงเลยอยู่แคมป์ของอยู่ข้างสะพานเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ
มื้อแลงกันนะมื้อแลงช่วง5
โดย
โมงแลงพุ่นแหละ
มีตลาดอินโดจีน ฝั่งโขง
แม่นแล้วทางซ้ายมือจะไปทางน้ำโขง เป็นข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้
ประดับดิน
ตลาดอินโดจีน
ครับผม
นี่โรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนเก่าไอ้เด้
อ๋อแม่นบ่โรงเรียนมุกดาลัย
นั่นแหละ แม่นไอ้จบจากนี่แหละ
อ๋อ อ๋อนี่จะเป็นวงเวียนเป็นคล้ายๆคล้ายๆ
วงเวียน
หอนาฬิกา
เป็น
เห็นหาเฮ็ดหากันแล้ววันนี้
หอห้องหอนาฬิกา
อ๋อหาก็เฮ็ดแล้วบ่
แม่นแม่นแม่น
บ่แม่นศาลหลักเมืองบ่
บ่แม่น
บ่แม่นครับ
บ่แม่นเนาะ
เขาทำไว้ป้องกันลดอุบัติเหตุนะพี่เตือนเนาะ
ใช่
อ๋อให้เป็นวงเวียนก่อนหน้านั้นก็จะเป็นสี่แยกใช่ไหม
คือ
แม่น
รถสิบ่ติดถ้าเป็นไฟแดงรถสิติด
ลงไปให้มันจะเป็นอันนั้นเป็นท่าเรือแล้วก็เป็น ไอ้ตลาดอินโดจีนอยู่น้ำโขงเลยด้วยฮะ
อ๋อตลาดอินโดจีนนี่คนจีนมาขายเครื่องบ่
ข้างหน้านะ
หรือว่า
บ่แม่นแท้
อ๋อซื้อตลาดซื่อๆจีน
สินค้านำมาจาก โซนอินโดจีน
อ๋อ
เป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพร
อ๋อเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นแบบเลียบแคมป์ของว่าซั่นๆเนาะ
บ่แม่นแท้ทางเทิงพุ่นแคมป์ของ
อ๋อยังมีอีกเส้นหนึ่ง อ๋อ
เส้นนี้สิเป็นเส้นถนนบันเทิง
รู้สึก อ๋อรู้สึกว่าจะเป็นเยาวราชจังไดครับผม
แม่นล่ะถนนบันเทิง ใช้เงินดีเส้นนี้ฮะคันมาเสียเงินโลดนะ เส้นบันเทิง
อ๋อ อ๋อเบิ่งก็เป็นเมืองใหญ่เลยนี่ นี่ใช้เบิ่งภาพบรรยากาศอยู่แถวๆในตัวเมืองหน่อยนึงเนาะ ว่าหลายคนอาจจะอยากเห็นว่าแถวๆเมืองมุกดาหารเป็นอะไรเนาะจังซี่นะ เดี๋ยวให้เบิ่งให้เป็นอันนี้แหละ
เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวเต๋อสิพา รับดินเด้อเธอถ้ามาที่หน้านะสิพาไปรีวิวทางหอแก้วนะบ่าวเต๋อ
หอ
โอ้หั่นเนาะ
แม่น
หออย่างก็หอแก้ว
หอแก้วข้างในบ่นะ
หอแก้ว แม่นล่ะ
อ๋อ
หอแก้วขึ้นไปมันเห็นวิวสูงๆอะนะ
น่ะสูงๆนะ
อ๋อนึกว่าเป็นอันวิทยุการบิน
บ่แม่นมันเป็นหอคอยเบิ่งวิวงามๆฮะ
บ่แม่น เป็นหอคอยเบิ่งวิวบ่
แม่นละ
อยู่มุกดาหารเพิ่นมีสนามบินบ่
อนาคตจะมีในเร็วนี้เริ่มแล้วเริ่มปักหมุดไปแล้วอนาคตกำลังสร้าง
อ๋อ แต่ตอนนี้ถ้าเราจะมาจากกรุงเทพถ้าจะบินมาก็คือ
ลง Nakhonphanom ครับ
บิน บินมาลง Nakhonphanom หรือว่ามาลงไอ้อุบลแม่นบ่
สวรรค์เนาะลงสวรรค์นะเขต
แม่นละ ลง Nakhonphanom ใกล้สุดละ
อ๋อ ຄືທາງໜ້າຫັ້ນຈະເປັນຫໍຄອຍນະທຸກຄົນ ເປັນຫໍຄອຍກໍຈະເປັນໄຂ່ມຸກຂ້າງເທິງຫັ້ນບໍ່
ห้องหอแก้ว
มันจะเป็นไอ้จุดชมวิว 360 องศาข้างเทิงนะ
หอแก้วว่ะ
ย่างวนได้เลยข้างเทิง
ขึ้นไปຫັ້นคือสิเห็นสะหวันนะเขตนำเนาะเห็นอัน
โอ้เห็นอะไรเห็นคน วิ่งจันทร์หมดแล้วที่มันตาถึงเลย
สายตายาวอะ
<laughs>
สายตายาวฮะ
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะที่ตลาดพรเพชร อันนี้จะเป็นแถวๆด้านหน้าตลาดเพิ่นก็จะเป็นບ່ອນຈອดລົດ ບ່ອນຈอดรถของตลาดอยู่แถวด้านหน้าอ้อมตลาดนี้ก็จะมีບ່ອນຈອดรถหลาย นี่เฮามาก็ยังบ่ทันได้แลงปานใดเทื่อนะทุกคน คนอาจจะบ่หลายปานใดก็แลงอยู่ได้ 4 โมงแล้วตอนนี้
นี่แหละครับ
4 โมงปลายแล้ว
ครับ ไปเดินกัน
โอเคเดี๋ยวเราจะไปย่างเลาะเบิ่งนะ นี่ตลาดใหญ่ได้นี่ ปกติทางใดมีของขายคึกคื้น
อืม
ตรงนี้ป่ะ
อ่า
อ๋อ ครับ อ๋ออยู่พี่เขาเจ้าขายตัวนี่หลายนะแล้วเขาเจ้าแช่น้ำแบบ ยังเป็นตัวเป็นอันนี้เลย
ลูกออสลูกออส
ลูกเขียดทันบ่นี่
นั่นแหละ
อ๋อลูกกบลูกกบ ลูกกบครับ
นะคะ
ครับ
นี่เห็ดละโงกเห็ดเผาะหนัง
<laughs> เห็ดเพาะเห็ดเพาะหนัง
เห็ดเผาะกำลังมาใหม่ๆเลยจ้า
โดย <laughs>
ล้างแล้วเรียบร้อยเท่าใดอันนี้นะร้อย
อันนี้ถุงละโลแม่ 250จ้า
ล้างแล้วเรียบร้อยแม่ว่า
ล้างแล้วเรียบร้อย
แม่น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 
เอาไปเฮ็ดกินได้เลยนะ
250
แม่นเรียบร้อยได้ลูกหลานคำแพงเอ
<laughs> เลย้
ยนี่ เท่าใดก็
250
100,000เนาะอยู่บ้านข่อย150,000
อ๋อแม่เพิ่นข้ามมาจากพุ่นบ่
แม่
สะหวันนะเขตบ่โอ้
แม่
แม่ยืนวันนักเขียนเหรอครับ
เจ้า
สะหวันนะเขต
โดยโดยโดย
นี่ลูกก็มาแต่ลาวคือกัน
บ่
มาแต่เวียงจันทน์
ว่ามาแต่เวียงว่าสบายดีคนเวียง
โดยสบายดีโดยสบายดี
สบายดีคน
สบายดี
เจ้า
<laughs> เออ
ตัวนี้เป็นเทศละโงกเหรอ
แม่นตัวนี้ละโงก
เห็ดละโงก
ตอนนี้
แพงแท้เนาะ
เงินบาทอาจจะเบิ่งคือว่าบ่แพงบาทซื้อไปเทียบกี่แล้วมันแพง 150,000เลยนะระวังเด้อแม่ระวังเด้อ
150,000ยังว่า
เออลูกกบอันนี้ลูกกบ
หวกลูกหวก
ลูกกบ
ลูกอ้อ แม่
เลยเลยเลย
โลอีกก่อน
เลยเลยเลย
เจ้าเอาไปก่อนเด้อเจ้าขอบใจขอบใจ
เลยเข้าใจเด้อเลยเลย เลย <laughs> อันนี้มันมีเห็ดนะเห็ดเพาะ
เห็ดเผาะหนัง
เห็ดเพาะหนัง อันนี้ได้เห็ดหยัง
อันนี้เห็ดผึ้งค่ะ
อ๋อเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งตับเต่า
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งน้อยเห็ดผึ้งใหญ่สิบ่
จ้า
เลย
ใหญ่ ครึ่งกิโลจ้า
โอ้เห็ดมาไปหลายเห็ด <laughs> เห็ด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  เพิ่นเอิ้นหอยหยังก็หอย
หอยเดือวะนี่
หอยเดือบ่
นั่นแหละ อันนี้มันหอยเดือหอยหอม
อ๋อ
หอยหอมนี่โลละ180 บาทอันนี้ฮะ
ເປັນຫອຍເກັບມາແຕ່ປ່າບໍ່ຮະ?
แม่นแหละมาแต่ป่า เขาว่าเอาไปลวกนะ
ໂອ້ ອັນນີ້ນ້ອງ
จิ้มแจ่ว
ນ້ອງງົວອັນນີ້
เนี่ยน้องวัวอ่อน
ນ້ອງງົວອ່ອນ
ออกกระดอก
ຕອນນີ້ຄົບ ມີຄົບ ມີຄົບ
ของกินพี่น้องแซ่บ
ອັນນີ້ເຫັດແດງ
เห็ดแดงเห็ดก่อแดงอ่ะ
ເຫັດກໍແດງ
เห็ดก่อเนาะนี่เนาะ
ບ້ານປະດັບດິນເອີ້ນວ່າເຫັດປ່າ
เห็ดป่าบ่
ໂດຍ
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินนะประดับดิน
ເອົາໄປໜຶ້ງ ໜຶ້ງ ແລ້ວກໍໄປເຮັດຊຸບ
เป็นหนึ่ง โอ
ໄປເຮັ ດຊຸບຫຼືເຮັດຍຳນະ ອັນ ນີ້ບ້ານດ້ານປະດັບດິນເດ້ ຕອນ ໜຶ້ງຫັ້ນຕ້ອງເອົາເຂົ້າສານ ເອົາເຂົ້າສານນັ້ນໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຖ້າເຂົ້າສານນັ້ນກາຍເປັນສີຂຽວແລ້ວແມ່ນເບື່ອ
้ โดยโดย โดย โอ้
ເບື່ອກິນບໍ່ໄດ້
โดย
ເດີ ວິທີການຮູ້ວ່າເຫັດມັນ ເບື່ອຫຼືບໍ່ ເບື່ອນະ ໂດຍ
เช็ครู้เนาะเช็คว่าเป็นเห็ดกินได้หรือเปล่าเนาะ
ໂດຍ ໂດຍ
ครับนี่คือบรรยากาศนะครับตลาด
ເອີ
มุกดาหารครับพี่น้องครับเป็นตลาดที่มีของกินทุกอย่าง
ເອ ບັນຍາກາດທີ່ຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດເຂົາເຈົ້າສະອາດສະອ້ານດີນະທຸກຄົນເດີ ກໍທາງຍ່າງເຂົາເຈົ້າກໍປູກກະໂລໄປໝົດເລີຍ ປູກກະໂລໄປ ແລ້ວມີຂາຍຜັກຂາຍໜໍ່ໄມ້ຂາຍຢ່າງຕ່າງໆນານາ ຄ້າຍໆກັບບ້ານເຮົາເລີຍເນາະ ກໍຂ້າມຟາກນ້ຳໄປຟາກເບື້ອງຟ້າພຸ້ນກໍເປັນສະຫວັນນະເຂດນະ ເປັນເມືອງໄກສອນພົມວິຫານ ຍັງມີຄົນລາວມາເລາະໄດ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍພົບກັບອີແມ່ເພິ່ນກໍມາແຕ່ສະຫວັນນະເຂດເຊັ່ນດຽວກັນນະ ເພິ່ນກໍມາຍ່າງເລາະ ຕອນນີ້ຊ່ວງປະດັບດິນໄທຢູ່ກໍເປັນຊ່ວງທີ່ເງິນກີບເຮົາອ່ອນຄ່າແຮງຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ ກໍໃນການມາຊື້ເຄື່ອງຢູ່ທີ່ປະເທດໄທ ກໍຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເຄື່ອງກໍລາຄາກໍຂຶ້ນຢູ່ແລ້ວເນາະ ລາຄາສິນຄ້າເພີ່ມຂຶ້ນເກືອບທຸກປະເພດເລີຍຢູ່ທີ່ປະເທດໄທນະ ຍິ່ງເອົາໄປທຽບກັບເງິນກີບບ້ານເຮົາແດ່ ມັນຍິ່ງແບບວ່າຍິ່ງແພງຂະໜາດນະ ໂຊນນີ້ເພິ່ນຈະຂາຍເປັນໝາກໄມ້ ຂາຍເປັນອີ່ຫຍັງນະ ມັງຄຸດອີ່ຫຍັງຢູ່ທີ່ເຂົາເຈົ້າຂາຍຖືກໄດ໋ <laughs> ຖືກກວ່າຊັ້ນນະ ພໍໄປທຽບເປັນເງິນກີບມັນກໍຍັງແພງຢູ່ດີຫັ້ນນະ ອັນນີ້ເປັນໂຊນຂາຍໝາກໄມ້ ຂາຍຂອງຫວານ ລອດເຕີຣີຫຍັງກໍມີ ຂາຍຂອງກິນສຸກ ครับ ขนมครับ ครับ อ๋อ ครับผม ขอเดินดูก่อนเด้อ <laughs> อันนี้เป็นปลาแห้งนะทุกคน มีขายขนมแถวนี้ แถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นของหวาน ของแห้ง ของอย่างที่นะ ของปลาของอย่างน่าจะขายอยู่บอนแถวแถวบอนทางเข้ามานะ เดี๋ยวจะค่อยๆพายางเบิ่งบรรยากาศอยู่แถวๆนี้ไปเรื่อยๆ ขายซีนขายอย่างก็มี <laughs> คนขายอยู่ไส
ละ20 บาทจ้า
อันนี้20 บาทบ่
จ้า
เอาอันเดียว บ่ใส่ถุงก็ได้เดี๋ยวจับเอาก็ได้ ขอบใจเด้อ เอาขายหมากไม้3 โล 100นะมังคุดแต่แฮงสิกิน เขาเจ้าก็มีซิมกลางคือกันนะทุกคน คือกับอยู่ลาวแล้วก็อยู่ไทยเขาเจ้าก็มีแบบคือกันนะ ตาชั่งกลาง ก็คือเขาบ่มั่นใจว่า สินค้าที่เราซื้อมามันฮอดกิโลบ่ก็สามารถเอามาชั่งอยู่นี่ได้นะ อันนี้เป็นไวน์บ่
จ้า
อ๋อเป็นไวน์
น้ำ
มีไส้อั่ว
ชาเขียวคือหวาน
บรรยากาศที่ตลาดก็คึกคื้นพอสมควรกำลังคึกคื้นนะพอเข้าสู่ช่วงแลงๆก็ จะคึกคื้นแน่ แล้วก็หน่อไม้หน่อไม้ แหนบ แหนบสาลี อันนี้ขนมเทียนบ่
ไส้เค็มไส้หวานนะคะ
อ๋อครับครับ แล้วอันนี้ข้าวต้ม
ต้มผัดค่ะต้มผัดไส้กล้วย
ข้าวต้มผัดไส้กล้วย
คือข้าวต้มเหรอ
อ๋อครับ
ประดับดิน
ครับผม
กินหยัง
ผมมักกินแบบอีหยังแบบนี้มันกินง่ายๆนะเวลาเราหิวข้าวอย่างที่กินง่ายๆใช่ไหม
กินทั้งรถก็ได้เนาะ
แม่น อันนี้เอาข้าวต้มไส้กล้วยขายหน้าใด
5 ชิ้น 20ค่ะ
เอา20
20 บาท
ครับผม
20 บาทเนาะ
เอา20 บาทเอา20 บาท
9 บาท
20 บาทมึงขายให้อยู่
เออ20 บาทใช่เออ
9 บาท
20 บาทครับ
อันนี้เป็นเซรี่ฮอกาค่ะ
อ๋อ สาลี่นี้เป็นเขาได้ผสมแป้งนำบ่
บ่ค่ะอันนี้เป็นข้าวโพดค่ะ
อ๋อครับ ขอบใจหลายๆ
อันนี้อยู่บ่คะคุณยายค่ะ
มีบ่อยาก
มีบ่อยาก
มีบ่อยากมื้ออื่นยังมาซื้อเด้อ <laughs> อันนี้ก็เห็ดนะทุกคน อันนี้เอาไปแกงแซ่บอันนี้เห็ดนะ มีเห็ดมีผักหวาน
จ้าจ้าจ้าจะว่าบ่อยากโอ้ย
<laughs>
อยากขายเด้อค่ะเด้อ
เลยเลย เห็ดกับผักหวานนี่แกงใส่กันเลยบ่
ค่ะแกงใส่กันเลยค่ะแซ่บมากค่ะ
ใส่กันแห้งแซ่บเนาะ
ค่ะ
เลยขอบใจ
แซ่บละ50นะคะ
เลยโดยขอบใจขอบใจเด้อ
จ้า
ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້
ตัว9 บาท
ອັນນີ້ຕົ້ມສຸກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ.
ຈ້າ ຕົ້ມສຸກແລ້ວຈ້າ.
ເອີ້ນໜໍ່ໄຫຼຄືກັນບໍ່ອັນນີ້?
ແມ່ນ ໜໍ່ໄຫຼຈ້ະ.
ອໍ ອັນນີ້ມີແຈ່ວໃຫ້ພ້ອມ ອັນນີ້ມີແຈ່ວໃຫ້ພ້ອມ. ໄດ້ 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 ໄດ້.
ບໍ່ມານີ້ ນັ່ງນ້ຳແກງໂລດ.
ອັນນີ້ກໍແມງໄມ້ແບບຂາຍຢູ່ໃນລາວເຮົາກໍມີນະທຸກຄົນ ກໍຄືກັນເລີຍ. ແມງໄມ້ ເຫັດເຜາະ. ໂອ້ ແມງແຄງ ແມງແຄງ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ທັນສຸກເນາະ. ດິບໝົດມັນບໍ່ນີ້?
ສຸກແລ້ວຄ່ະ.
ເອົາ ສຸກແລ້ວບໍ່? ແມງແຄງ. ອໍ ອັນນີ້ແມ່ນໂຕອີ່ຫຍັງ?
ແມ່ນ ແມງຈັກຈັ່ນ
ອໍ ແມງຈັກກະຈັ່ນຫັ້ນຫວາ? ອໍ ຈັກກະຈັ່ນອ່ອນນະ ທີ່ມັນຮ້ອງວຽງໆ ຫັ້ນຕິຫວາ? ເອີ ຂອບໃຈ. ອັນນີ້ກໍມີເຫັດ ຕົວຮວກ ຕົວຮວກ ທຸກຄົນ ໝົກຮວກ ໝົກຮວກ. ເພິ່ນຂາຍເຫັດຫຼາຍໆເນາະ ຊ່ວງນີ້ຝົນຕົກຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍເຫັດປ່າ ເຫັດຫຍັງ ບ້ານວ່າດີເອີ້ນວ່າເຫັດປ່ານະ ມັນຈະມີສີແດງ ສີດຳ ສີຂາວ ອີ່ຫຍັງຊີ້ນະເນາະ ກຳລັງອອກຫຼາຍໃນຊ່ວງນີ້ເຫັດປ່າ. ປີ້ງດົນບໍ່?
ค่ะ ย่างคราวเดียวค่ะ
ຄາວດຽວບໍ່?
ຈ້າ. ເອົາຈັກໄມ້ຄະ? ໄມ້ລະ 10 บาท อันนี้ 20 บาท ຍ່າງສ່ຳນີ້ຈ້ະ.
ເອົາອັນນີ້ສາມໄມ້.
ຈ້າ.
ສາມໄມ້ ດຽວຍ່າງກັບມາເອົາກໍໄດ້ບໍ່? ດຽວຈ່າຍເງິນໄວ້ກ່ອນ. ຍ່າງເລາະເບິ່ງກ່ອນ.
ເອົາສາມໄມ້ບໍ່?
ເອົາສາມໄມ້ພໍ. ເອົາຊີມລອງເບິ່ງກ່ອນວ່າ ອັນ ປີ້ງປາໝຶກ Nakhonphanom ເຮົາ ໄອ້ ບໍ່ແມ່ນ Nakhonphanom ມຸກດາຫານເຮົາແຊບບໍ່ຫັ້ນນະ?
ແຊບຈ້າ ແຊບ ຮັບປະກັນ. 30 บาท
30 ບາດ ດຽວກັນເດີ.
ค่ะ
ນ້ຳຈິ້ມແຊບເລີຍ ແມ່ນແຊບແຫຼະ.
ແຊບຈ້ະ.
ຖືກບໍ່? ຖືກແລ້ວ ດຽວກັບມາເອົາເດີ. ເຂົາເຈົ້າກໍມີຂາຍແມງແຄງຫຼາຍເດ້ ມີຂາຍແມງແຄງ ຂາຍປາ ຂາຍຫຍັງຊີ້ນະ ຂາຍຂອງກິນສຸກອີ່ຫຍັງກໍມີຢູ່ທາງນີ້. ໄສ້ກອກ ໄສ້ກອກ ຍັງໂຕໜຶ່ງເນາະ.
จ้า ปลาหนึ่งตัวเหมาเลยค่ะ
ອໍ ອັນນີ້ມີເຄື່ອງອັນ
ມີເຄື່ອງ.
ອໍ ມັນເປັນພັນແມ່ນບໍ່? ເປັນພັນປາ.
ຮະ?
ເປັນພັນແມ່ນບໍ່?
ມີນ້ຳจิ้ມเปรี้ยว น้ำจิ้มหวาน
ອໍ
ມີເຂົ້າປຸ້ มีถั่ว มีผักครบเครื่องอ่ะเป็นเมี่ยงเลยค่ะ
โดย อ๋ออยู่พี่เพิ่นเอิ้นว่าพันป่าคือกันบ่
ใช่ค่ะเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นการห่อ
แม่นๆที่ลาวเขาเอิ้นว่าพันป่า
ฝั่งนู้นเรียกห่อ ฝั่งนู้นเรียกพัน
แม่นอ๋อโดย
แม่นตะกี้มาซื้อเรื่อยอยู่แต่เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันมากัน
โดย ว่าด้วยเรตเงินได้ตอนนี้นะ
แม่นอยู่แต่ส่วนมาก
เพราะ
เกือบห้าแล้วเนาะเกือบ 500แล้ว
ก็มีแต่คนมีเงินมานั่น
ห้าแล้วตอนนี้ <laughs> ห้าแล้ว
เห็นเมื่อเช้าในเฟซว่า475
ฮะ
เออเพราะว่าเขาสิข้ามมาไทยต้องเปลี่ยนเงินบาทแล้วมันใช้จำนวนเงินกีบหลายเด้ เออ
เดี๋ยวนี้เงินลาวสูงขึ้นหรือต่ำลงต่ำลง
ตามลงเงินออนค่า อ๋อ
เงินอ่อน
แต่กี้ก็มีคนลาวมาสื่อนำตลอดแม่นบ่
ตะกี้อะอยู่ตลาดเก่าน่ะมีตลาดเก่าเฮามี
โดย
มาเรื่อย
โดย
แต่ช่วงมามันไม่พูดถึงอ่ะส่วนมากไทบ้านเขามากันได้
อ๋อโดยโดย
คนส่วนมากถามมาตอนนี้มีแต่พวกมีเงินนำแน่พี่
อ๋อโดยโดย
พวกเขามีเงินกันแน่ถึงมาได้
โดยโดยโดย
ถ้าคนบ่มีเงินน่ะ ลง นั่งสกายแล็บมากันแล้วค่าใช้จ่ายก็มี
อ๋อโดย
แม่นบ่ล่ะอันนี้เรานั่งรถใหญ่มาค่าใช้จ่ายมันก็ต่างกัน
โดย แม่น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 
แต่ยังว่าส่วนมากเขาก็ไปแมคโครไปโรบินสันกันพวกมา
อ๋อโดย
อยากได้อาหารทะเลเขาถึงมาทางนี้
อ๋อโดยโดย
เพราะว่าพวกเห็ดพวกหยังก็คือจะบ่ซื้อหรอกเพราะว่าก็บอกมาซะละ
เฮ้ยแม่นแหละ
<laughs> มีแต่เห็ดบ้านเฮา
เป็นเฮ็ดเป็นหน่อไม้ทางพุ่นก็มีหั้นนะโดยโดย
แม่นอยู่พี่
โดยโดยโดยเข้าใจได้เข้าใจยังเหลือตัวเดียวเดี๋ยวก็ได้ขายโดยเข้าใจเข้าใจ
จ้าจ้า
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นปลาแห้งนะทุกคนน่าจะเป็นปลามาเตน้ำของนี่แหละ ของกินซุกนะฮะนี่ ไส้กรอก ไส้กรอกปิ้ง ข้าวปิ้งก็มีเลยพี่เพิ่นเฮ็ดเป็นรูปดาวเป็นรูปอหย่างซี้นะ เออ เป็นรูปดาวเป็นรูปหัวใจ ข้าวปิ้งคาไทยนะ อ่า ขึ้นดีอันนี้ขายของกินซุก มันก็เฮ็ดใส่ตู้แก้วไว้อย่างดี
ปลาแดดเดียวนะจ้า
เอ้ย ปลาแดดเดียวครับ อันนี้อาหารทะเล ปลาทะเล
ปลาจ้า
เลย มาแถวอีสานพี่ก็เว้าสปิกลาวเลยแหละทุกคน ถ้าเว้าไทยเขาก็เว้าลาวไปเลยเนาะ อันนี้เป็นป่าน้ำของด้วยว่ะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นปลาแค่ป่ะฮะ
ปลาเข้
อ๋อปลาแค่
ปลาเข้ปลาเข้ ตาหัวมันนี้ ด้านหัวมันนี้
ปลาแค่นี้เอามาแต่น้ำของป่ะ
จ้าปลาน้ำโขงจ้า
อ๋อ โอ้มันบ่ตายง่ายๆมันคือปลาดุกเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้
ผมหยุดได้ไว้ไม่โชว์
ปลาแค่ทุกคน เนาะทางนี้เขาจะขายเป็นอาหารทะเล อาหารทะเล มีปลาหมึกมีกุ้งครับ
ตัวไหนดีคะอ้ายเลือกได้เลยค่ะ
เลยย่างเบิ่งก่อนเด้อ
ค่ะ
เลยมี280 300คัดตามเกรดนะ
ใช่ค่ะ
ตามเกรด โอ้อาหารทะเลหมดเลยแถวนี้ <laughs> ขอบคุณครับ นี่ คนลาวก็น่าจะมาซื้อหลายเนาะอาหารทะเลแบบนี้ ก็หลายอย่างก็สดๆเลยนะยังสดๆอยู่เลย อะไรบ่เคยซื้ออาหารทะเลบ่ฮู้ว่าแนวใดสด <laughs> เลือกได้เลย ได้แล้วบอครับ ครับ จ่ายแล้วเรียบร้อยใช่ไหมขอบคุณครับ
อย่างนี้แหละ
ตอนนี้พวกเราก็ออกย่างออกจากตลาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
แม่นแล้วครับ
ไอ้ภูมิก็ได้หลายอย่างเลย
นี่แล้วได้มามังคุดอีกแล้วนี่
ได้มาคุดของมากของมาก
แซ่บแซ่บกินแล้วสดชื่น
แล้วก็เขาก็ได้เล็กน้อยแต่ก็ไอ้เต๋อก็ได้ไส้กรอก
แม่น
ไส้กรอกเสือร้องไห้
ไส้กรอกอีสานบ่อ๋อไส้กรอกเสือร้องไห้
แม่นแล้ว
ก็พวกเรามาย่างเลาะตลาดเป็นที่ห้อย เดี๋ยวพวกเราว่าจะกลับไป Nakhonphanom แล้วที่เนาะ
แม่นแล้วครับแม่นแล้ว
นั่นแหละ
แล้วก็ ก็เดี๋ยวพวกเราจะลาไว้แต่เพียงเท่านี้ได้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งขอขอบใจไอ้ภูมิขอขอบใจในของออนทัวร์หรือว่าไอ้ภูมิเนาะคนเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไอ้เตอร์พาเลาะเซาะ
เลาะเซาะแซบ
เอ้ยจำซื้อซ่องมาได้จากทีเลาะเซาะแซบเนาะ
ครับ
ก็อย่าลืมไปติดตามซ่องของไอ้เพิ่นทั้งสองซ่องนำเนาะสำหรับวิดีโอนี้พวกเราลาไปแต่เพียงเท่านี้สบายดี
<laughs>
สบายดีสวัสดีครับ
สบายดี